คนเลยจ้า
จัดตัวจ้ะเนาะ แบบ เห็นหมูกินก็อยากน้ำจ้ะพี่น้อง ผู้นั้นก็ลงผู้นี้ก็ลง เบิ่งแล้วก็อยากตัวพี่น้องจ้า
ที่เด็ดจ้ะพี่น้องใส่ แล้วก็จะได้ข้นนะคะเนาะ ใส่น้ำปลาร้า
สุดยอด สดชื่นแล้วจ้า
ค่ะ มาใส่เผ็ดนะจ้ะพี่น้องเพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้นะคะเนาะ นะคะเผ็ดตามใจเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมาเด้อจ้ะเด้อ
สุดยอด สดชื่นแล้วจ้า
มือหนึ่งถือกล่องนะพี่น้องคนลำบากเล็กหน่อย <laughs> นะคะ มือหนึ่งถือกล่องนะพี่น้องคนลำบากเล็กหน่อย <laughs> นะคะ ข้าวคั่วนะคะ แล้วเราก็จะใส่หอมลงไปเลยจ้า หอมแดงนะคะหอมแดง เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะพี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมานะจ้าอันนี้มะม่วงเรานะคะ นะคะเนาะ มะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะพี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมานะจ้าอันนี้มะม่วงเรานะคะ นะคะเนาะ มะม่วงนะคะ เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะพี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมานะจ้าอันนี้มะม่วงเรานะคะ นะคะเนาะ มะม่วงนะคะ ค่ะ มาใส่เผ็ดนะจ้ะพี่น้องเพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้นะคะเนาะ นะคะเผ็ดตามใจเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมาเด้อจ้ะเด้อ มือหนึ่งถือกล่องนะพี่น้องคนลำบากเล็กหน่อย <laughs> นะคะ
ตุ๋ยหอมหลายๆนะพี่น้องเนาะ เรื่องไหนมันแซ่บจัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแล้วจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า สุดยอด สดชื่นแล้วจ้า
เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะพี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมาแล้วจ้าอันนี้มะม่วงเรานะคะ นะคะเนาะ มะม่วงนะคะ
ใส่หอมแดงหลายๆเลยจ้า อืม
ข้าวคั่วนะคะ แล้วเราก็จะใส่หอมลงไปเลยจ้า หอมแดงนะคะหอมแดง กับมะม่วงน้ำปลา ถ้ายังไม่พอ เราก็มีลูกโตให้อีกนะคะ มากินกันเลยจ้า
ส้ม
กับมะม่วงน้ำปลา ถ้ายังไม่พอ เราก็มีลูกโตให้อีกนะคะ มากินกันเลยจ้า คนเลยจ้า มือหนึ่งถือกล่องนะพี่น้องคนลำบากเล็กหน่อย <laughs> นะคะ
ตุ๋ยหอมหลายๆนะพี่น้องเนาะ มากินน้ำกันเด้อผู้ใดง่วงจ้ะพี่น้อง ใครง่วงก็ตามมา อืม แบบ เห็นหมูกินก็อยากน้ำจ้ะพี่น้อง ผู้นั้นก็ลงผู้นี้ก็ลง เบิ่งแล้วก็อยากจ้ะพี่น้องจ้ะ
ค่ะ มาใส่เผ็ดนะจ้ะพี่น้องเพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้นะคะเนาะ นะคะเผ็ดตามใจเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมาเด้อจ้ะเด้อ
สุดยอด สดชื่นแล้วจ้า มากินน้ำกันเด้อผู้ใดง่วงจ้ะพี่น้อง ใครง่วงก็ตามมา อืม
กับมะม่วงน้ำปลา ถ้ายังไม่พอ เราก็มีลูกโตๆให้อีกนะคะ มากินกันเลยจ้า ข้าวคั่วนะคะ แล้วเราก็จะใส่หอมลงไปเลยจ้า หอมแดงนะคะหอมแดง กับมะม่วงน้ำปลา ถ้ายังไม่พอ เราก็มีลูกโตๆให้อีกนะคะ มากินกันเลยจ้า
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง แกงง่วงในพร้อมนะคะเนาะ อืม
คนเลยจ้า
สุดยอด สดชื่นแล้วจ้า
นี่ค่ะ มาใส่เผ็ดนะจ้ะพี่น้องเพราะว่ากินเผ็ดบ่ได้นะคะเนาะ นะคะเผ็ดตามใจเนาะจ้ะพี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมาเด้อจ้ะเด้อ ที่เด็ดจ้ะพี่น้องใส่ แล้วก็จะได้ข้นนะคะเนาะ ใส่น้ำปลาร้า
จัดตัวจ้ะเนาะ
เดี๋ยวเราจะมากินกันนะคะพี่น้องผู้ใดอยากก็ตามมาแล้วจ้าอันนี้มะม่วงเรานะคะ นะคะเนาะ มะม่วงนะคะ คนเลยจ้า
ส้ม ใส่หอมแดงหลายๆเลยจ้า อืม เรื่องไหนมันแซ่บจัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแล้วจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า จัดตัวจ้าเนาะ เรื่องไหนมันแซ่บจัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันแล้วจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า แซ่บๆจ้ะพี่น้อง แกงง่วงในพร้อมนะคะเนาะ อืม แบบ เห็นหมูกินก็อยากน้ำจ้ะพี่น้อง ผู้นั้นก็ลงผู้นี้ก็ลง เบิ่งแล้วก็อยากจ้ะพี่น้องจ้า ใส่หอมแดงหลายๆเลยจ้า อืม
มือหนึ่งถือกล่องนะพี่น้อง คนลำบากเล็กหน่อย <laughs> นะคะ
กับมะม่วงน้ำปลา ถ้ายังไม่พอ เราก็มีลูกโตให้อีกนะคะ ให้กินกันเลยจ้า แบบ เห็นหมูกินก็อยากน้ำจ้ะพี่น้อง ผู้นั้นก็ลงผู้นี้ก็ลง เบิ่งแล้วก็อยากจ้ะพี่น้องจ้า เรื่องไหนมันแซ่บจัดเลยเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนะคะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะจ้าพี่น้องขอบคุณหลายๆจ้า
ข้าวคั่วนะคะ แล้วเราก็จะใส่หอมลงไปเลยจ้า หอมแดงนะคะหอมแดง
แซ่บๆจ้ะพี่น้อง